ตื่นเช้ามา ความบันเทิงก็เกิดขึ้น ตอนนี้แยกข้าวสวยข้าวหอม ไปนอนข้างบนก่อน เดี๋ยวรอทำหมันอาทิตย์หน้าค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวจะมีแมวขโมย นี่มาลี นี่ก็เตรียมทำหมันเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปทั้ง4ตัวเลย เอาข้าวสวย แล้วก็ข้าวหอม มะลิ แล้วก็โลโม แม่เด็กพวกนี้ไปอะค่ะ เขาทำอะไรกัน ข้าวหอมทำอะไรอะลูก ไม่เลิฟ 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 Morning จ้าลูก Morning ข้าวช่วย ข้าวหอม ข้าวฉาน ข้าวเหนียวสุดหล่อ เมื่อวานเด็กๆนอนกันไม่มีความสุขเลยค่ะ เพราะว่าแม่ตากเนื้อแดดเดียวไว้ในบ้าน แก๊กแก๊กแก๊กที่ตู้กัน แต่ว่าก็เอากันไม่ถึงค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไปตากแดดแล้วค่ะ